กลับมาแล้วให้ดูไข่กันเลยนะคะ
ดูในกระทะ ดูวิธีผัดในกระทะเลยค่ะ
นี่ค่ะไข่ในกระทะ
อ่ะแค่นี้ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวยายผัดให้ทุกคนดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
ทุกคนอยากรู้ว่าทำยังไง
อ่ะ
อย่างแรกใส่อะไรคะ กับไข่
ไข่เสร็จเอาไข่ลงเสร็จแล้วต้องผัดให้ไข่กรอบนิดๆก่อน
เพราะว่ามันเป็นสูตรของยาย
ยายมุง
อุ้ย
เสร็จแล้วก็ตามด้วย หมูบด
หมูบด เสียงซาซา
ตามด้วยหมูบด
อยากให้ทุกคนได้กลิ่นจังหอมมากเลยเนาะยาย
ค่ะ
หอมเติมน้ำมันเพิ่มนิดหน่อย ที่ตักเยอะไปตอนแรก
ค่ะ ค่ะ
ผัดให้มันเข้าเลยยาย ถ้ามีกุนเชียงนี่หั่นได้เลยนะนี่
ไม่ต้องใส่กุนเชียง ถ้าเป็น ถ้าใครจะชอบแบบนี้ก็ได้นะ ใส่หัวหอมใหญ่ ใส่มะเขือเทศ
ใช่เลยค่ะ อือหือ หน้าตาคนทำเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> หน้าตาคนทำเป็นยังไงเหรอ อ่ะตั้งอย่างนี้แหละค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะต้องเป็นคนเตรียม เติมเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวผัดให้มันสุกให้มันกรอบกว่านี้ก่อน
ค่ะ แล้วค่อยตักออกมาแล้วผัดมักกะโรนีต่อใช่ไหมคะ
เอาลงเลย
อ้าว <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวหนูไปปิดตู้กับข้าวก่อน ยายอยู่กินแน่ อยากให้ทุกคนได้กินจริงๆนะนี่ นี
ได้กินแล้วได้กินแล้ว
่ หอมมากเลยเนาะยาย
ค่ะ ใครได้กินก็ต้องรู้ว่ามันหอม
ลองทำก็น่าจะอร่อยนะ ขอกินน้ำก่อน น้ำเย็นมาก
เดี๋ยวจะผัดให้มันกรอบๆเลย
มันก็ยังไม่กรอบ แต่เสียงน่ากรอบ เกือบหล่น
เสียงไฟ
หอมมากเลย มันนุ่มมากเลยนะคะมักกะโรนีเราต้มไว้
ก็ต้มไง มันนี่เราเอายี่ห้อนี้เราเอามาต้ม
ใช่ค่ะ
ต้มนี้
เห็น นี่ค่ะ มันเป็นถุงเล็กๆนะคะ นี่ เห็นใช่ไหมคะว่ามันเป็นอันเล็กๆ
ค่ะ
แต่เวลาทอดมันจะใหญ่ขึ้นประมาณ
เวลาต้ม
ไหนนะคะเดี๋ยวย
นี่เยอะเลย
<laughs> ายถือให้ทุกคนดูหน่อยหนัก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอยู่
นี่
เห็นแล้วค่ะ
มันจะใหญ่ขึ้นเพราะการโดนความร้อน
มันจะเยอะขึ้นค่ะ
แล้วมันจะนุ่มมากเลยนะคะนี่
ค่ะเอาวางลงค่ะ ไอ้ที่ต้มนี่นะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้มาผัดอีกได้หลายวันเลยเป็นอาทิตย์เลย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้อุ๊ย ประเด็นเล
ตอนนี้คือ
ย
ตักมักกะโรนีมาใส่
ตอนนี้ไข่เริ่มกระเด็นแล้วค่ะ ไข่
ตักมาอีก 4-5 ทัพพีเลย
5 ทัพพีเลยนะ
เพราะว่าแม่ก็ทานด้วย
เอาหล่นบางงานไม่เป็นไร
หล่นไม่เป็นไรค่ะ
อีกหนึ่ง
อีก 2ค่ะ
นี่ อีกสองใช่ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวอย่างนี้อีก
เอ้า มาหล่นไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่มันไหม้แล้วอันนั้นอะไม่เป็นไร
ไม่มันยังไม่ลงอ่ะพอแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
เลยค่ะ
โอ้เราตักมักกะโรนีไปเยอะมากเลยนะคะนี่เหลือแค่เท่านี้เองค่ะ แต่ตอนแรกอาจจะดูเท่ากัน มันหายไปเยอะมาก
เอาเสร็จแล้ว
บางทีมันกระเด็นด้วยนะ
ซอสฝาเขียว3หยด
3 หยดใช่ไหมคะ
ค่ะ
3 หยดก็พอ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าหยดยังไงเดี๋ยวยายเปิดไว้ก่อนนะคะ นี่หยดเลยค่ะยาย 1 2 3 4 4 ครั้งก็ได้นะคะ
เอาด้วยน้ำตาล2ช้อน
ได้เลย น้ำตาลความจริงมันไม่ได้อยู่ในกระปุกนี้นะคะ ยายเป็นคนใส่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยายเอามาใส่ในกระปุกนี้เอง
ค่ะมันจะได้แบบ
2 ช้อนพอ
2ช้อน
1 ช้อน 2เราผัดเยอะนิดนึงนะคะ ส่วนมะเขือเทศเราจะตกแต่งตอนใส่ในกระทะได้ หรือว่า ตอนทำงานเสร็จ
อ่า
ตอนผัดนะคะ
ซอสมะเขือเทศถ้ามันเจอความร้อนมันจะหอมเราก็เลยเอาใส่ในกระทะด้วยเลย
มา
อ้าวซอสมะเขือเทศมาใส่ในกระทะได้เลยบีบใส่บีบใส่ บีบไปเลยไม่ต้องดูได้บีบใส่
บีบลงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ บีบใกล้ๆเลยค่ะอีกนิดค่ะ พอแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่าตอนนี้มันเริ่มเป็นสียังไงมักกะโรนีเรา นี่ค่ะมักกะโรนีเราเริ่มเป็นสีแบบนี้แล้วค่ะ เริ่มบอกส้มๆ ตอนแรกมันจะเป็นสีขาวอย่างนี้นี่ค่ะ เวลาโดนสีแดงมันจะเป็นสีชมพูใช่ไหม
โดนซอสมะเขือเทศ
ใช่ค่ะ กับโดน
เอาขอซอสมะเขือเทศอีกหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ทำไมไม่เปิดก่อนค่อยๆมี พอค่ะเวลาจะทานใครชอบมะเขือเทศขนาดไหนก็เติมเอาเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใส่พริกไทยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ไอ้เดี๋ยวชิมดูก่อนมันรส ชิมดูก่อนว่าได้รสไหมหวานพอดีไหม นัวพอดีไหมเอามือจับกินก็ได้ไอ้มันร้อน
ใส่มะเขือเทศเพิ่มนิดหน่อย
น้ำตาลล่ะคะ
ไม่ต้องใส่
ความนัวพอดีแล้วนะค่ะอ๋อเพิ่มมะเขือเทศ
มะเขือ เทศบีบครั้งเดียวพอ
เบ็ตตี้ชอบ
ใช่ค่ะ เอาทำไมบีบไม่ออก เท่านี้พอ
พอแล้วค่ะ ถ้าใครจะเติมก็ สามารถเติมได้ตอนที่ทาน
ค่ะ มะเขือเทศจะ เติมตอนทานได้นะคะ
โอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ เอาเสร็จแล้ว
เราเอาจานก่อนนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาจานก่อน
นี่ไงจานนี่ก็มีค่ะไปเอามาอีกใบก็ได้ค่ะ
แล้วจานอยู่ไหนเนาะ
เดี๋ยวยายชิมดู
มาแล้ว มาแล้วยาย
ทำไมไม่เอาจานล่ะคะ
เอานี่ก็ได้มาใส่ได้อยู่
ได้อยู่แต่มัน เอาจานนั้นมาดีกว่า
จานนั้นเหรอ นี่เหรอ
ค่ะ
อันนี้คือจานที่เราใส่ทัพพีไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
มา น่าทับ น่าอร่อยมากเลยนะคะยาย ถ้าใส่ไม่พอใส่อีกถ้วยหนึ่งก็ได้
ก็ไปแบ่งทานใน ไปแบ่งกันทานอ้าว
น่าอร่อยฝุดๆไปเลย
เอายกดูหน่อยสวยสีสวยด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง เราชูให้ดู นี่เยอะมาก
มาทานด้วยกันไหมคะ
เดี๋ยวเอาช้อนก่อน
เอาช้อนมาทำไม
เดี๋ยวจะชิมกันไงยาย
ก็ไปกินนั่งโต๊ะกิน จะมากินตรงนี้ได้ยังไง
เอาก็ลองกันชิมก่อน
ค่ะ
อย่างน้อย
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วเมนูต่อไปจะนำเสนออะไรค่อย
ดูกันทีหลัง โอเค แค่นี้แล้ว